ครับตามที่เราได้ชุมชนนะครับโดยตัวแทนของผู้นำชุมชนและตัวแทนศิษย์เก่าได้ไปยื่นข้อร้องเรียนกับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เมื่อวันที่ สิบสี่ นะครับ และวันนี้ท่านก็ได้ดำเนินการตามที่เราร้องเรียนวันนี้โดยท่านผอ.เขตพื้นที่การศึกษาเขตหนึ่งสุรินทร์ท่านคำปุ่นนะฮะได้มาตรวจ ดูพื้นที่ถึงข้อเท็จจริงว่าในส่วนของการร้องเรียนเนี่ยมันเป็นไปตามชุมชนที่ต้องการหรือมันมีอะไรที่มันกีดขวางหรืออุปสรรคนะครับได้ข้อสรุปจากทางท่าน ผู้บริหารคือท่านคำปุ่นว่าเห็นควรทำตามมติของเสียงส่วนใหญ่ที่เราได้ประชุมเมื่อตอน เดือนกุมภาพันธ์นะครับตามคณะกรรมการหมู่บ้านและก็โรงเรียนนะครับโรงเรียนสอนศึกษาเห็นควรว่ามติเห็นควรตามที่ชุมชนได้เลือกไว้นะครับในส่วนของ แนวทางในการปฏิบัติและในการอื่นเรา ทางในอนาคตต่อไปเราก็ยินดีที่จะสนับสนุนและอุดหนุนและก็เพื่อลูกหลานของเราจะได้เติบโตอย่างมีคุณภาพและชุมชนอยู่อย่างสงบสุขนะครับและก็สร้างความสามัคคีเรายินดีในนามศิษย์เก่าแล้วก็ยินดีนะครับที่จะช่วยเหลือชุมชนช่วยเหลือโรงเรียนช่วยเหลือเยาวชนนะครับก็ขอบคุณหลายๆฝ่ายที่ได้เป็น ธุระและเป็นผู้ประสานงานที่มีความห่วงใยในพวกเรานะครับเราก็ต้องขอบคุณในโอกาสนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ที่ทางชุมชนได้พิจารณาแล้วเลือกให้ว่าเป็นการเหมาะสมเพราะว่าในส่วนของอาคารเรียนนะครับอาคารหลังชั้นเดียวด้านหน้าเนี่ยมันเป็นอาคารที่ผุพังนะครับแล้วก็โครงสร้างค่อนข้างอยู่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีแล้วนะครับตอนนี้มีห้องเรียนแค่ อนุบาล สองห้องนะครับโอกาสก็คือเราจะทุบตรงนี้นะฮะเราเป็นสวนหย่อมนะครับตรงด้านหน้าเนี่ยตรงจุดบริเวณที่ชุมชนเลือกเนี่ยจะทำเป็นอาคารที่ได้รับการจัดสรรนะครับส่วน ในส่วนของแนวทางที่ทาง ทางผู้บริหารคือท่านผอ.เลือกก็คือในจุดของทางสศิษย์เก่านะครับได้กันไว้พื้นที่ไว้เพื่อให้เป็นอนุสรณ์ให้เป็นหอเกียรติยศ ตามศิษย์เก่าโดยเฉพาะของพระท่านพระธรรมโมลีนะครับเป็นศิษย์เก่าที่นี่นะครับเพื่อจะทำจำลองตรงนี้ให้เป็นเอ่อเป็นเป็นเอ่อ อนุสรณ์อนุสรณ์นะครับที่เราได้ร่วมสร้างของศิษย์เก่าเพราะอาคารร้อยเรือนงามนะครับเกิดขึ้นได้แต่ก่อนเป็นอาคารไม้ชั้นเดียวผุพังนะครับศิษย์เก่านะนัดด้วยน้ำมือของนักศิษย์เก่าราชชุมชนได้ร่วมกันทำพระป่าและก็ได้รับงบประมาณดีดขึ้นนะครับ ได้แค่ในส่วนของคนล่างมันโล่งนะครับดีดเป็นชั้นเป็นชั้นสองนะส่วนล่างมันโล่งทีนี้พระธรรมโมลี ท่านเป็นศิษย์เก่าท่านก็มาสมทบเพื่อให้อาคารเนี่ยสมบูรณ์นะครับต่อที่ท่านเห็นนะครับก็คือมีหอประชุมมีหอสมุดนะครับมีห้องคอมพิวเตอร์นะครับมีอุทยานเอ่อ เรียกอุทยาน อุทยานของท่านที่ทำนะครับเป็นอาคารและก็อาคารอเนกประสงค์พระธรรมโมลีและก็อนาคตที่เราแย้งในสิทธิ์ของพื้นที่ตรงนี้ก็คือเราจะทำ หอเกียรติยศนะครับศิษย์เก่านะครับที่ ที่เราได้ ได้คิดกันไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วและก็ที่ประชุมได้ลงมติแล้วนะว่าว่าตรงนี้เราขอสงวนสิทธิ์ไว้ให้กับศิษย์เก่านะครับที่จะทำสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตนะครับอันนี้คือประเด็นที่ว่าทำไมเราถึงไม่ให้ทำตรงนี้นะครับ และบริเวณตรงนี้นะครับถ้าดู ทิวทัศน์สวยงามนะครับมันมันจะยาวมันจะมันเสมือนกับเป็นแถวถ้าเรา ขับรถมาจากหน้าโรงเรียนนะครับจะมองเห็นเป็นอาคาร ยาวเป็นชั้นเดียวนะครับเป็นแนว เป็นแนวเป็นเรียบร้อยนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็น สวนหย่อมนะครับชุมชนเล่นกีฬาลานอเนกประสงค์ก็มาสามารถมาสามารถใช้พื้นที่ด้านล่างที่อาคารที่เกิดขึ้นเพราะเป็นพื้นโลกนะครับ อันนี้คือที่ชุมชนต้องการนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับทางผู้สื่อข่าวด้วยนะครับที่ได้มา มาเป็นสักขีพยานนะครับเราไม่มีเราไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งความคิดเห็นเราคือเราเสียรับฟังเสียงมติเสียงส่วนใหญ่นะครับเราไม่มีการทะเลาะกันเราคุยด้วยหลักการเหตุผลนะครับในเมื่อมติเสียงส่วนใหญ่เห็นควรว่าให้สร้างตรงนี้เราก็ต้องสงวนสิทธิ์ต้องสร้างตรงนี้นะครับอันนี้คือประเด็นที่เรา ไม่ ขอความเป็นธรรมนะครับ